ผู้หญิงคนนี้แค่ถือกล้องถ่ายรูปให้ทั้งสองคน แต่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นภาพสุดท้ายก่อนเสียชีวิตของพวกเขา ขณะที่พวกเขาถ่ายรูปเสร็จและเตรียมตัวจะไป ม้าที่สง่างามของชายชราก็ร้องอย่างบ้าคลั่งไม่หยุด ราวกับถูกสิ่งที่น่ากลัวบางอย่างทำให้ตกใจ เนื่องจากม้าไม่ฟังคำสั่งชายชราจึงถูกโยนตกลงพื้น เขากลัวว่าจะถูกม้าทับตาย จึงรีบคลานถอยหลัง แต่ใครจะรู้ว่าเขากลับถูกงูดีข้างหลังกัดเข้าที่ ชายชราตัดสินใจอย่างรวดเร็วแล้วสแตบด้วยมีดไปทันที อีกด้านหนึ่งที่ตกจากหลังม้าเช่นกัน คู่รักที่ตกลงมาก็ปลอบใจกัน เมื่อพวกเขาเห็นชายชราบาดเจ็บก็บึ่งเข้าไปตรวจดูทันที เพราะชายชรานั้นเป็นไกด์คนเดียวที่สามารถพาพวกเขาออกไปได้ ชายชราบอกกับพวกเขาว่าตนถูกงูดีกัดเข้าที่จึงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ชั่วคราว เขาบอกให้ชายหนุ่มรีบไปไล่ตามม้าที่ลากสัมภาระกลับมา ไม่เช่นนั้นหลายคนก็จะตายหิวอยู่ในหุบเขาที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ชายหนุ่มได้ยินแล้วก็ลุกขึ้นทันที เขาไม่ต้องการที่จะต้องเสียชีวิตก่อนที่จะได้เที่ยว วิ่งไปไม่ไกลชายหนุ่มก็ตามทันม้าที่สง่างามที่ยืนงงอยู่ที่เดิม ถึงแม้ในขณะนี้มันดูเหมือนเป็นล่อมากกว่า แต่ชายหนุ่มไม่ได้มีการรังเกียจเลยยังคงพามันกลับไป น่าเสียดายที่ล่อได้ทำกระเป๋าหายทิ้งเหลือแค่กะละมังน้ำร้อน หญิงสาวได้ยินแล้วก็รีบหยิบโทรศัพท์ออกมาแจ้งตำรวจ แต่กลับพบว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณเลย ขณะนั้นสังเกตเห็นฟ้ามืดลงเรื่อยๆ หลายคนจึงต้องก่อไฟพักที่เดิมตลอดทั้งคืน วันถัดมาชายชราตื่นขึ้นมาแล้ว อาเจียนอย่างบ้าคลั่ง นี่สำหรับพวกเขาที่ไม่มีอาหารจริงๆ เป็นการซ้ำเติมความทุกข์ยาก ชายหนุ่มได้ยินเสียงก็รีบเดินไปตรวจสอบ หลังจากอาเจียนไปไม่กี่ครั้งชายชราดูเหมือนจะรู้สึกดีขึ้นมาก จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางเพื่อเตรียมตัวออกจากหุบเขา ขณะเดินไปเดินมาหญิงสาวกลับพบว่าข้างหน้ามันไม่มีทางไป ชายชราที่เป็นไกด์นำทางอยู่ในขณะนี้กำลังนั่งอยู่บนหลังม้าที่งนเงียนใกล้จะล้ม ดูเหมือนว่าการหวังให้เขาพาออกจากหุบเขานั้นเป็นไปไม่ได้แล้ว หญิงสาวร้องเรียกด้วยความสิ้นหวัง แต่ในที่ที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แบบนี้จะมีใครมาตอบได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าเวลากลางคืนใกล้เข้ามาชายหนุ่มจึงแนะนำให้พักที่นั่น แต่ในที่รกร้างกลางป่าลมหนาวที่แทงทะลุผิวหนัง พวกเขาจึงไม่ต้องเก็บไม้บางส่วนมาเพื่อใช้ในการทำให้ร้อน ขณะกำลังถือไม้กลับไป ก็พอดีเจอชายชราที่จะขึ้นม้าออกไป ชายหนุ่มวิ่งเข้าไปทันทีเพื่อพยายามขัดขวาง แต่น่าเสียดายที่สายเกินไป เมื่อเห็นว่าเครื่องมือขี่ถูกชายชรากลัวทำให้มันหนีชายหนุ่มจึงรีบวิ่งตามไป ส่วนหญิงสาวนั้นยังคงอยู่เพื่อดูแลชายชรา แต่ในขณะนี้ชายชราก็เริ่มบ้าคลั่งและพูดจาเพ้อเจ้อ ชัดเจนว่าสิ่งที่เรียกว่างูดี ได้เข้ามาในสมองของเขาแล้ว ก่อนหน้านี้ชายชราที่เคยมีเสียงหัวเราะกลับเงียบไปในชั่วพริบตา ไม่มีเขานำทางหญิงสาวจริงๆ ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดออกไปได้อย่างไร ความสิ้นหวังในช่วงขณะนั้นทำให้เธอเกือบจะพังทลาย ยังดีที่ชายหนุ่มไม่เจอลูกอูฐและกลับมาในเส้นทางเดิม เขาเห็นหญิงสาวที่เขารักดูกลัว เขาก็รีบอุ้มเธอเข้าในอ้อมกอด และปลอบหญิงสาวว่าเขาจะพาเธอออกไปให้ได้ เมื่อถึงคืนมืดพวกเขาได้ฝังศพชายชรา จากนั้นทั้งสองก็หลับสนิทข้างกองไฟ หลับไม่ทันนานชายหนุ่มก็ถูกเสียงอะไรบางอย่างปลุก เขาลืมตามองและลุกขึ้นทันทีทำให้ตะลึงไปชั่วขณะ เพียงเห็นหมาป่าที่น่ากลัวกำลังจ้องมองพวกเขาอย่างดุร้าย นี่ทำให้ชายหนุ่มตกใจมาก เขาจึงรีบลุกขึ้นเพื่อปกป้องครอบครัวของเขา แต่เมื่อเขาลุกขึ้นกลับพบว่าหมาป่านั้นหายไปแล้ว หรือว่าเขาจะฝันหรือดูผิดไป ชายหนุ่มไม่กล้าผ่อนคลาย เขากอดหญิงสาวและเฝ้าดูจนถึงเช้า จนกระทั่งเธอตื่นชายหนุ่มจึงกล้าผ่อนลมหายใจออก ขณะที่เขากำลังขยับร่างกายเพื่อเตรียมออกเดินต่อ จู่ๆเขาก็เห็นรอยเท้าที่หมาป่าทิ้งไว้บนพื้น เขารีบใช้เท้าถูมันออกอย่างเงียบๆ กลัวว่าจะทำให้หญิงสาวข้างหลังตกใจ ดูเหมือนว่าจะมีหมาป่าอยู่ที่นี่จริงๆ ไม่ควรเสียเวลาชายหนุ่มรีบพาหญิงสาวออกเดินทาง สองคนที่ไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน เดินไปไม่ไกลก็รู้สึกหิวจนต้องหยุด โชคดีที่ในกระเป๋าของหญิงสาวมีของซ่อนอยู่ เธอหยิบหมากฝรั่งออกมาแบ่งกันคนละครึ่งแล้วเริ่มเคี้ยว พอเขากินไปสองคำชายหนุ่มก็มีความคิดขึ้นมา เขาหาเส้นทางออกได้สำเร็จโดยดูจากทิศทางของดวงอาทิตย์ ทั้งสองคนตื่นเต้นรีบออกเดินทางทันที เดินไปไม่กี่ก้าวหญิงสาวกลับพบว่า เธอพบว่าในรอยแยกของหินมีขวดโค้กอยู่ ชายหนุ่มเห็นแล้วดีใจมาก เขารีบไปที่นั่นเพื่อจะหยิบขึ้นมาดื่มทีเดียวให้หมด แต่น่าเสียดายที่ข้างในเต็มไปด้วยทราย ถึงแม้ว่าจะคาดการไว้แต่ก็รู้สึกผิดหวังอยู่บ้าง ในขณะนั้นหญิงสาวหยิบโทรศัพท์ออกมาและพบว่ายังมีสัญญาณ เธอรีบโทรออกเพื่อขอความช่วยเหลือ ใครจะรู้ว่าสัญญาณนั้นแค่ปรากฏขึ้นแล้ว หายไปอีกครั้ง หญิงสาวรีบวิ่งขึ้นที่สูงเพื่อพยายามรับสัญญาณ แต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หมายความว่าทิศทางที่พวกเขาเดินมานั้นถูกต้อง ทั้งคู่ดีใจจึงรีบวิ่งไปข้างหน้า แต่น่าเสียดายที่ไม่วิ่งไปไกลมากก็หยุดลง ไม่คาดคิดว่าข้างหน้าจะเป็นหน้าผาสูงชัน พวกเขาใช้ความพยายามอย่างมาก แต่กลับพบกับทางตัน หญิงสาวในที่สุดก็ทนไม่ไหวเริ่มบ่น เพราะเธอไม่เคยตั้งใจมาท่องเที่ยวในสถานที่แบบนี้ แต่แฟนหนุ่มรักหุบเขาเธอจึงต้องไปกับเขา ไม่คาดคิดว่าวันนี้กลับติดอยู่ที่นี่ไม่สามารถออกไปได้ ทั้งคู่จึงมีการทะเลาะกันอย่างรุนแรง ขณะทะเลาะกันชายหนุ่มเกิดนึกได้ ว่าสามารถปีนขึ้นไปตามหน้าผาได้ แต่สิ่งนี้ต้องการประสบการณ์การปีนเขาที่สูงมาก เหมาะเจาะที่ชายหนุ่มเคยไปฝึกปีนที่ผนังในยิมหินมาแล้วครั้งหนึ่ง เขาไม่ฟังคำเตือนของหญิงสาวแล้วต้องการปีนขึ้นไปโชว์ เพียงเห็นว่าเขามีความคล่องตัวอย่างมากปีนขึ้นไปได้ในสองจังหวะ การกระทำนี้ทำให้หญิงสาวมีความมั่นใจในทันที ทั้งคู่เริ่มปีนขึ้นไปตามแนวหิน ขณะปีนขึ้นไปกลางทางหญิงสาวก็คิดออกทันที ว่าเราจะลองดูว่าที่ความสูงนี้มีสัญญาณหรือไม่ เธอบอกให้ชายหนุ่มจับมือเธอไว้ข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งไปหยิบโทรศัพท์ พอเปิดขึ้นมาก็เห็นมีสัญญาณขึ้นหนึ่งขีด เธอรีบโทรออกและในที่สุดก็เชื่อมต่อได้ แต่ยังไม่ทันพูดสองประโยค สัญญาณก็หายไปอีกครั้ง หญิงสาวจึงบอกให้ชายหนุ่มดึงแน่น แล้วเปิดโหมดลำโพงและมองหาสัญญาณไปรอบๆ หลังจากมองไปรอบๆ ในที่สุดเธอก็โทรออกได้อีกครั้ง ชายหนุ่มคนนี้นอนอยู่บนพื้นทั้งตัวเกร็งกระตุก แฟนสาวที่อยู่ข้างๆเห็นเข้ารีบวิ่งไปดู เพียงเห็นว่าขาของชายหนุ่มหนึ่งข้าง ติดอยู่ในรอยแตกของหินไม่สามารถขยับได้ เขาเจ็บจนร้องออกมาดังๆ หญิงสาวเมื่อเห็นเข้าแล้วตกใจสุดๆ เธอใช้กำลังทั้งหมดที่มีพยายามช่วยชายหนุ่มย้ายหินออก แต่หินนั้นเหมือนกับเติบโตอยู่บนพื้นดินเลยยกไม่ขึ้นเลย เมื่อเห็นหินไม่ขยับเขยื้อนหญิงสาวจึงต้องไปดึงชายหนุ่ม แต่สิ่งนี้นอกจากจะทำให้เขาเจ็บปวดมากขึ้นแล้ว ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้ชายหนุ่มค่อยๆสลบไป เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาพบว่าหญิงสาวหายไปแล้ว ชายหนุ่มเพิ่งจะตั้งใจหาตัวเธอแต่ก็ถูกภาพตรงหน้าทำให้ช็อก ที่แท้คือหมาป่าหิวโซจ้องมองเขาอยู่และน้ำลายไหล ในขณะนั้นเขากลัวจนแทบจะตาย ชายหนุ่มพยายามลุกขึ้นและเก็บก้อนหินขึ้นมา ก้อนหินเล็กๆสำหรับหมาป่าหิวโซ แทบไม่ได้ผลอะไรเลย ขณะที่ชายหนุ่มนอนอยู่บนพื้นและยอมแพ้ไม่ต่อสู้ หญิงสาวถือไม้แท่งวิ่งกลับมา หมาป่าหิวโซเมื่อเห็นดังนั้นก็หันหลังแล้ววิ่งหนี ที่แท้หญิงสาวไปหาจุกไม้เพื่อจะลองงัดหิน เพราะว่าเธอเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการเลเวอร์สตั้งแต่ยังเล็ก เธอเห็นว่าได้เสียบไม้ไว้ในรอยแยกของหินแล้ว ใช้แรงดันอย่างเต็มที่ เธอไม่สามารถเขี่ยหินให้ขยับได้จึงโกรธและโยนไม้ทิ้ง หลังจากที่ยากลำบากมาด้วยกันในทริปนี้กลับเจอเรื่องแบบนี้ หญิงสาวยืนพิงกำแพงหินด้วยความสิ้นหวังและน้ำตาหยดลง หลังจากที่เสียใจทั้งสองคนก็กลับมากอดกันอีกครั้ง ชายหนุ่มลุกขึ้นทันทีและนึกขึ้นได้ว่าจะทำอะไร เขานึกถึงมีดเล็กที่ไกด์นำทางพกติดตัวมาก่อน เพียงแค่หญิงสาวหาศพของไกด์นำทางและนำมีดกลับมา เขาสามารถตัดขาเล็กของเขาออกและจากไปได้ แม้หญิงสาวจะรู้สึกไม่อยากทำแต่ก็ไม่มีทางเลือก เธอจุดไฟให้ชายหนุ่มในกองไฟและหาท่อนไม้มาให้ เธอได้ส่งไม้ให้เขาเพื่อใช้เป็นอาวุธป้องกันตัว หลังจากนั้นเธอก็ออกเดินทางไปหาสถานที่ที่ฝังไกด์ ความพยายามไม่ทำให้เสียเปล่าหญิงสาวหาเจอศพในไม่ช้า เธอรีบค้นควานหามีดจากร่างของไกด์นำทาง จากนั้นเธอวิ่งกลับมาพร้อมกับมีดทันที เมื่อเธอกลับมาชายหนุ่มก็หมดสติอีกครั้ง และนี่ก็เป็นโอกาสที่เธอรอคอย หญิงสาวตัดสินใจทันทีตัดขาเล็กของชายหนุ่ม และดึงเขาออกมาได้สำเร็จ เธอใช้มีดร้อนจากเปลวไฟเพื่อหยุดเลือดให้ชายหนุ่ม จากนั้นเธอทำเปลจากไม้เพื่อลากเขาออกไป ร่างกายที่หนักอึ้งนั้นแทบจะทำให้หญิงสาวหายใจไม่ออก เธอเดินไปอย่างช้าๆทีละก้าว ยังไม่ทันเดินไปไกลก็ล้มลงบนพื้น และในขณะนั้นชายหนุ่มก็ฟื้นขึ้นมา เขาที่เพิ่งถูกตัดขาเล็กรู้สึกกระหายน้ำมาก ในสถานการณ์ตอนนี้ทั้งคู่แทบจะไม่มีน้ำให้ดื่ม โชคดีที่กระเป๋าของหญิงสาวยังมีหมากฝรั่งอยู่ เธอรีบยื่นมันเข้าปากชายหนุ่ม แต่ใครจะรู้ว่าเขากินแค่สองคำก็พ่นมันออกมา ชัดเจนว่านี้จะทำให้เขากระหายน้ำมากขึ้น การอักเสบที่แผลทำให้ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็น เขาค่อยๆเริ่มพูดจาเพ้อเจ้อ มองเห็นคนที่รักถูกทรมานจนกระทั่ง หญิงสาวรู้สึกเจ็บปวดจนพูดไม่ออก เธอคิดไปคิดมาจึงตัดสินใจส่งแฟนหนุ่มไปสู่สุคติด้วยตัวเอง และนี่กลับทรมานเธอมากกว่าการส่งตัวเองไป ไม่นานชายหนุ่มก็หยุดหายใจ ในขณะนั้นมีเครื่องบินกู้ภัยมาถึงในที่สุดทำให้หญิงสาวถูกช่วยออกจากหุบเขาอย่างปลอดภัย